สวัสดีครับ ผมสมิธจันคงนะครับ เป็นวิศวกรของ Hioki Thailand นะครับ จะมาแนะนำ Lux Meter นะครับ เครื่องมือวัดความเข้มของแสงนะครับ ก็วันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ ที สามสี่สองสี่ นะครับ เครื่องมือวัดความเข้มของแสงนะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันเนาะ เอฟ ที สามสี่สองสี่ กับ เอฟ ที สามสี่สองห้า นะครับ ข้อแตกต่างกันก็คือ เอฟ ที สามสี่สองห้า นั้นจะสามารถต่อกับแอปพลิเคชันของ Hioki ได้นะครับ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Genex Cross นะครับ ต่อผ่านทางบลูทูธนะครับ วันนี้เราจะมาลองตัว เอฟ ที สามสี่สองสี่ กันก่อนครับ ก็เริ่มกันที่การเปิดเครื่องเลยนะครับ ก็คือเรากดปุ่ม power เนาะ ตรงนี้นะครับ สีส้ม อ่ะ เครื่องก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็จะขึ้นโชว์ตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนาะ แสดงว่าตรงนี้มีฝาแคปปิดไว้อยู่เนาะ ถ้าเราดูแล้วมันยังไม่ขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ให้เรากด zero adjust ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำการ zero adjust อ่า หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องทำการวัดนะครับ ให้เราถอดนี้ออกนะครับ อ่า มันก็จะทำการวัดเนาะ ค่ามันได้ขึ้นร้อยกว่าใช่ไหมครับ เราสามารถตั้งย่านการวัดได้นะครับโดยการกดปุ่ม range ค้างไว้นะครับ อ่า ถ้ากดปุ่มค้างไว้ก็คือ มันจะเป็นการ auto range ให้นะครับ แต่ถ้าเราอยาก manual นะครับ ให้เรากดปุ่มอันนี้นะครับ ทีละทีละครั้งนะครับ มันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นทีละ step เนาะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ลักนะครับ สองร้อย ลักนะครับ สองพัน ลัก แล้วก็ สองหมื่น จนไปถึง สองแสน นะครับ โดยที่ step การวัดนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ อ่า สองร้อย แล้วก็ สองพัน นะครับ จะขึ้นทีละหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นย่าน สองหมื่น นะครับ จะขึ้นทีละสิบ นะครับ ถ้าเป็นย่าน สองแสน จะขึ้นทีละหนึ่งร้อย นะครับ วันนี้เราจะเป็นการวัดกันแบบ auto range ก่อนก็เลยกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็คือเราต้องทำการวางในตำแหน่งที่รับกับไฟพอดีนะครับ เพื่อจะได้ค่าที่เที่ยงตรงนะครับเนาะถ้าเราจะทำการ Memory ค่านั้นนะครับ ให้เรากดปุ่ม Memory ไว้นะครับหนึ่งครั้งเนาะมันก็จะเมมเข้าไปนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสถานที่นะครับ ก็คือกดอีกรอบหนึ่งเพื่อวัดอีกรอบนึงนะครับ ก็จะ Memory เข้าไปครั้งที่สองนะครับ กดอีกก็จะเมมครั้งที่สามนะครับ ซึ่งอันนี้จะสามารถเมมได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ค่านะครับ โอเค ทีนี้วิธีการอ่านค่าที่เราเมมมานะครับ ก็คือกดปุ่ม read ค้างไว้นะครับหนึ่งครั้ง อ่ามันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนไปดู memory ที่ที่สองนะครับ ก็กดปุ่มอ่าขึ้นลงนะครับเนาะถ้าเราจะทำการลบนะครับ ให้เรากดปุ่ม clear หนึ่งครั้งนะครับ จนขึ้นคำว่า clear นะครับ เราจะลบค่านี้ต่อก็คือกด clear อีกรอบหนึ่ง อ่ะนี่คือเคลียร์ค่าหมดแล้วนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องมีการวัดที่บางครั้งต้องการตั้ง timer นะครับ ในการ capture ในการ hold นะครับ ให้เรากดกดปุ่ม hold ค้างไว้นะครับ อ่ะก็จะเป็น timer นับถอยหลังนะครับ timer ครบแล้วนะครับ มันก็จะทำการ hold ค่านั้นไว้นะครับ ถ้าเราถ้าเราจะทำการวัดครั้งต่อไปก็กดปุ่ม hold รอบหนึ่งนะครับ ก็จะทำการ เตรียมในการวัดนะครับ ถ้าเราอยาก hold สักระยะหนึ่งนะครับ ก็กดปุ่ม hold ได้เลยนะครับ เพื่อทำการหยุดอ่านค่านะครับ เวลาตั้ง timer นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนวินาทีได้นะครับ โดยการกดปุ่ม timer ค้างไว้ แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ สามารถปรับปรับได้นะครับ มากสุดไปที่ หกสิบ วินาทีนะครับ สำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถต่อสาย เพื่อยืดระยะการวัดนะครับ ซึ่งเป็นสาย เก้า pin นะครับ สามารถ ซื้อเป็น option ได้จากทาง Hioki นะครับ ส่วนฟังก์ชันการ ต่อคอมพิวเตอร์สามารถต่อผ่านสาย ยู เอส บี ได้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น output ที่เป็น analog นะครับ เป็นสัญญาณ analog สองโวลต์ต่อ full scale นะครับ โอเคก็นะครับที่พูดแบบนี้เนาะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของตัว เอฟ ที สามสี่สองสี่นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ